เจบาบาร่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย
I'll protect us!
โอเคแล้วก็ไฟฟ้า โอเคแล้วก็พลังธาตุลม โนเอล
Must leave no stone unturned.
หิน ไฟฟ้า โอเคเพิ่มพลัง ทีม เรียบร้อย วิหอง โอเคน่าจะไปฝั่งโน้นนะมีเหมือนปริศนาที่เราต้องไปทำ นี่ แน่ นี่แน่ ยังมีอีกเหรอ ข้างบนนั้นโอเค ช่างมันก่อน แล้วจะขึ้นไปยังไงเนี่ยจำทางขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ย อ๋อปีนเลยละกัน โอ้ยอ่ะ ทำลายตัวเวทก่อนนะ อ๋อนี่ไงมีคอปเพอร์อยู่ตรงนี้ด้วย พลังกระจาย ไป โอเวอร์โหลด ชาร์จไฟฟ้า น้ำ เรียบร้อย เอ้ยไม่ใช่โอเค ตัวเกาะมันแตกแล้ว กระจายธาตุลม เอ้ยอย่าล่วง โอเค เรียบร้อย มี ปริศนาตรงนี้มันค่อนข้างจะ เยอะแยะตะแป๊ะไก่จริงทั้งใช้โนเอลทั้ง แอมเบอร์ แต่จริงถ้ามีตัวไฟอื่นตรงนี้ก็ไม่ต้องใช้แอมเบอร์ก็ได้ แทนที่เราเลยแล้วกัน เฮ้ยแต่เราต้องเวล50โอเคแทนบาบาร่าไปก่อน
At the ready.
แอมเบอร์ จุดก็เพิ่ม โอเคแล้วไอ้ตรงนั้นก็เป็นโนเอล โอเค ง่ายมากเลยพอเป็นโนเอลเนี่ย โอเคแล้วก็ไปจุด อะไรนะ อ๋อเขาเพลิงนี่ปริศนาเรียบร้อยแล้ว โอเคเดี๋ยวผมหาจุดที่เอาไว้เติมไอเนี่ยไอ้ดะ แสงดินเนี่ย เวลาจำกัดด้วยนะไอตัวแสงตรงนี้ก็คือต้องไปจุดตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราต้อง เอาตรงนี้โอเครีบ โอเคไป ทันโอเคแล้วก็เหลืออีกหนึ่งอัน อ๋อตรงนี้ ตอนแรกมันเหมือนมันทางมันไม่ปิดอย่างนี้เนี่ยมันเหมือนจะล่วงได้ หรือว่าเป็นบั๊กฉากนะพอดีผมเปลี่ยนรายละเอียดกราฟิกให้มันดูคมขึ้นด้วยไง เกมมีกล่องตรงนี้นะปริศนากล่อง อ๋อคืออันนี้ก็เป็นปริศนาดินไปดินแบบแสง แล้วก็คบเพลิงก็ปริศนาของคบเพลิงไปก็เสร็จแล้ว โอเค รีเชดเชด ก็โอเคนะ แล้ว อ๋อ และตัวหินทำยังไงล่ะนั่น เพราะมีอยู่1 2 3แต่ว่ามันยังติดผนึกอยู่ โอเคไปดูสัก ทุกอันเลยละกัน โอเคไม่ได้ติดผนึกโอ้มีปุ่มโอเค อ้าวแล้ว บทกวีของใครบางคน โชคตาฟ้าลิขิตทุกชีวิตต้องดับสูญสรรพสิ่งล้วนไม่เที่ยงมิอาจเลี่ยงความเป็นตาย กำเนิดและดับไปอยู่ในจักรวาลอันว่างใหญ่โอ้รับฟังเสียงทวยเทพ แล้วร่วมบทบรรเลงเพลงสรรเสริญ คนแปลเก่งนะมันเหมือนแบบมีความสัมผัส เป็นกวีจริง แล้วจะทำตรงนี้ยังไงล่ะแล้วก็มีอ๋อมี2แท่นโอเคเก็ตละโอเคเพิ่งสังเกตเห็นแท่นนะ เพราะนั้นต้องรีบ โอเค โอ้ย โอเคตรงหน้า ทันไหมเนี่ย โอเคเรียบร้อย เอล ถึงโอเคตรงนี้เรียบร้อย นะฮะ ก็อยู่ใกล้ๆกันนั้นไม่เปิดแผนที่บ่อยแล้วนะ โอเค ก็ไปดูตรงนั้นว่ามีอะไรบ้างเป็นดอกระเบิดตรงนี้ใช่ปะ เรียบร้อย น่าจะเป็นดอกระเบิดตรงนี้นะครับ โอเคดอกไม้ระเบิดนั่นเอง ต้อง
Leave it all to me.
ฮ่าต้องฉลาด โอเค ไปทางนู้นต่อ
I'll catch up.
ทางน้ำแข็งแล้วก็ ลม แล้วก็
I must leave no stone unturned.
ง่าย โอเค ถูกต้องนะ คือสร้างน้ำแข็งก่อน แล้วก็ใช้ลมกระจายน้ำแข็งอีกทีหนึ่งด้วยก็ดีนะ แล้วก็ ไป ใช้โนเอลนั่นเอง โอ้ มีลมอยู่ตรงกลาง เปิดเรียบร้อย ป้าย โอเค ข้างบนนี้ก็เปิดเลย โอเค ดีมาก โอเค ตรงไหม ตรง โอเค เปิด ซะ โอ้ 3กล่อง สุดยอด โอ้โห เป็นปริศนาที่ยากก็ต้องให้เยอะหน่อยใช่ไหม แต่มี Precious Chest กล่องเดียว โอเค ก็ Exquisite Chest นึกว่า Common Chest Exquisite Chest นะ ถือว่าดีเลยแหละ โอ้โห คุ้มกับการ แก้ปริศนาอันยุ่งยาก นิดหน่อย พอได้ พอได้ ดีแถวนี้ มีซีรีส์กับกล่องทางโน้นนะ ไปตามเห็นอะไรก็ ทำหมดแล้วตอนนี้คือแบบว่า อยู่ในโหมด Open World นะตอนนี้ เฟสพักไว้ก่อน เอาซีรีไป โอ้ช่าง โอเคดีมาก บินถึงด้วย ขึ้นข้างบน โอเค มีกระไดอยู่ เปิดกล่อง โอ้ Exquisite Chest รวยกันเลยทีเดียว โอเค ไปด้านนู้นกล่อง โอ้ มีบอลเติมเลย ลม โอเค หิน ไฟฟ้า โอเค โอ้ ติด แต่ชาร์จเยอะเหลือเกิน เดี๋ยว โอ้เราจะเยอะ เกดาบแสงหิน
As a dutiful maid would.
แข็ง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  โอ้น้ำทั้งน้ำทั้งแข็ง โอ้ย อุ้ยท่าทางจะยากเดี๋ยวขอพักก่อน เปลี่ยนตัว เอาบาบาร่าเข้ามา เปลี่ยนไม่ได้ตอนนี้ เดี๋ยวขอพักก่อนสิจ้า เอา เกคายาน้ำแข็ง ลม กระจาย เก อันติสาไฟฟ้า อันติลม โอ้ยอะไรจะเยอะ เก น้ำแข็ง เกบาบาร่า โอ้ถูกแช่แข็ง ไฟฟ้า แช่แข็งเอา เราโดด โอ้ โอเค เสร็จไปหนึ่งแล้ว บาบาร่าช่วยด่วนด่วน โอเคฮิวก่อน โอ้เมื่อกี้ก่อมันในนั่นไง สุดแล้วแต่เรา ช้าไป โอ้ย โอ้ย ล่อมาทีละตัวดีไหม โอเค หอบเลย อ้าวไอตัวนี้มา อีก
Let the show begin!
เดี๋ยวทีละตัว โอ้มันตามอ่ะ ทำทั้งแข็งทั้ง อะไร โอเค โอเค ดีมากมันว้าม หาตัวนั้นเกาะ เร็วเร็วเร็ว เกาะแตกแล้วต้องรีบฆ่า โอเค คิว โหตรงนี้วุ่นวายมาก โอเค สายฟ้า โอเคเกาะแตก ตายธาตุ โอ้ยดู โอ้ย เจออะไรเนี่ยโอ้ โอ้ยเอาทางตัน โอเคทางขึ้นมันอยู่ตรงไหนโอ เค มีแมลงมาอีกโอเย โอเคพอละ ทางขึ้นอยู่ ไหน โอเคบาบาร่า
Oh no! Yeah! Go, Barbara, go!
โอเคลิซ่าสายฟ้า หนีฟองน้ำก่อน โอเคนำไฟฟ้า ไอ้บับเบิ้ลนี่น่ารำคาญจริง โอเคกอดเรียกแล้วเอาไปกินอันติลม โอเคเสร็จไปหนึ่งตัว โอ้หอบ น้ำแข็งใช่ไหมน้ำไฟฟ้า โอเคใช้น้ำก็ได้นะ น่าจะ โอ้ย แล้วก็ลิซ่า น้ำไฟฟ้า โอ้ยโอ้ยโดนแช่แข็ง โอเคล่วงมาแล้ว พลังธาตุลม จบไหม โอเคเปิดกล่องกัน โอเคมีแมลงอยู่ข้างล่าง โอเคเรื่องเมจจบแล้วเปิดกล่องตรงนี้พิเศษเชส สำเร็จความสำเร็จนักล่าสมบัติผู้มั่นคงดุจหินป่า ยังมีของตรงนี้ โอเค แล้วมีอะไรอีกไหมก็ลงมาข้างล่าง ไปข้างล่าง เป็นแมลงน้ำด้วยด้วย โอเคก็คือต้องใช้ไฟฟ้า โอ้สักที อ่ะแล้วตัวนี้ทำไมไม่เปิดล่ะ โอเคหากลไกเปิดกันนะฮะ ก่อนอยู่ตรงจุดนี้นะทางตะวันออกของลี่หลิงจุยพาส หน่อยเจอเอาลานีอีกแล้วที่ไปช่วยมาบันทึกดีนะไม่มีหน้าไหนหายไปอ๋อเป็นที่พัก งานวิจัยนะ หาเป็นเหมือนกับแคมป์ตรงนี้หาพวกคุณยังไม่เจอหรอกเหรอ พวกคุณยังหาไม่เจออีกเหรอ สมบัติได้อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่สีทองที่อยู่กลางหลิงจีพาส ถ้าพวกคุณอยากได้ก็รีบไปเอาเถอะ อะ ก็ยังอ๋อนั่นเหรอต้นไม้นั่นเหรอ ข้างใต้ก็คือน้ำตกเลย ตรงนั้นป่ะไม่แน่นะลองดู โอเค แต่สงสัยไอ้ตรงนั้นมันเปิดยังไงข้างล่างนี้นะที่มีแมลง นะ สงสัยที่มันบอกว่ายังไม่ได้คือจริงๆเราได้แล้ว โอเคก็ทำตาม quest ต่อไปครับ ไปที่ โอเค ชิงเคอร์วิลเลจ โอเคช่าง
Finally, you're back.
ที่ข้าวนะพวกเธอมาจนได้นะ
This morning, the pawnbroker showed up and gave me back my entire collection.
เช้านี้ลงและจำนำ อยู่ ก็หนังสือของฉันทั้งหมดมาคืน
I'm positive that you must have been behind this once again.
เรื่อง ทั้งหมดนี้ ต้องเป็นเพราะพวกเธอแน่เลยใช่ไหมขอบคุณมากนะ
Thank you. Thank you from the bottom of my heart.
ขอบคุณ จริง ไม่เป็นไรยินดียินดี
Please don't say that.
อย่า พูดอะไรอย่างนั้น
You have no idea how much this means to me.
เลยเรื่องนี้ นะสำคัญต่อฉันมากๆเลยนะ
The Chang family was a prestigious household in Liyue back in the day.
แต่เดิมตระกูลชาง ก็เป็นตระกูลเก่าแก่ของหลีเย่
Unfortunately, after I took over the family's affairs as heir,
น่า เสียดายที่ สมัยฉันเป็นหนุ่มก็เกิดปัญหาสูญเสียทรัพย์สินในบ้านไปหมด
a series of business setbacks devoured our fortune. Since then, I've saved for years, hoping to restore the house to its former glory.
ฉันได้ สะสม สมบัติมา นานหลายปีเพื่อที่จะฟื้นฟู ความ รุ่งโรจน์ของตระกูลธุรกิจคอลาพิส
In the end, everything was riding on this Cor Lapis deal.
เหล่านี้น่ะก็คือความหวังทั้งหมดที่ฉันทุ่มเทลงไป
Were it not for you, this barren wasteland in the mountains
ถ้าไม่ใช่เพราะพวกเธอฉันก็คงจะโดนฝังอยู่ที่
would have become my final resting place.
นี่ไปแล้ว
Wow, that's the second heir we've met in this town.
คิดไม่ถึงเลยว่า คุณเองเป็นนายน้อยนะ เนี่ย
I'm sorry, what?
เอ๊ะ หมายความว่าไง
Nothing.
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร จริงสิพวกเรา
Oh, here's your book back.
มาเพื่อคืนหนังสือน่ะ
Wonderful.
โอ้ตำนานงามที่แตกสลายฉันก็ว่าเจ้า
Legend of the Shattered Halberd.
หนุ่มสำนัก
I was beginning to think that Guhua rascal had swindled me.
กูฮัวนั่นหายไปไหนซะแล้ว ยังนึกว่าเขาจะขโมยไปแล้วซะเนี่ย
Do people really look down on the Guhua clan so much?
สำนักกูฮัว ทำไมคนถึงชอบดูถูกกันจังนะ
Actually, the art is centuries old
ศิลปะการต่อสู้ นี้มีประวัติอัน ยาวนานหลายร้อยปีครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรืองมามากมาก่อน
and was once held in high esteem. But now it has faded beyond recognition.
แต่ตอนนี้ มันกลับ เสื่อมโทรมลงหมดแล้ว
To instigate a revival, you need to inject some fresh blood, but it's hard to attract budding young talent to a dying art.
เพื่อกระตุ้นให้เกิดการฟื้นฟู คุณจึง ต้อง การเหล่าเด็ก รุ่นใหม่ แต่ก็ยากที่จะดึงดูดความ สามารถของพวกเขาสู่ศิลปะที่กำลังจะตาย
And so it becomes a vicious cycle.
และดังนั้นจึงกลายเป็นวงจรอุบาท
In any case,
ตอนนี้พวกคน
Guhua kids these days.
หนุ่มของสำนักกูหัวนะ
Take that young rascal Xingqiu, for instance.
อย่างเช่นเจ้าหนุ่ม นั่นละกัน
For all his talk about repaying kindness with kindness and whatnot, what has he done to show for it?
บอกว่าจะตอบแทนสุดท้าย กลายเป็นพวกเธอที่โผล่มา จากไหน ไม่รู้มาช่วย
You're the ones who've displayed a genuine sense of responsibility.
ก็ไม่ใช่อย่างนั้น
What does it matter?
เออช่างมันเถอะจริงสิ พวกเธอจะมาเพื่อหาหนังสือ
Anyway, you wanted the Liyue volume of the Teyvat Travel Guide, didn't you?
นำเที่ยวฉบับห ลีเย่ ใช่ไหม
I'll fetch it for you.
ฉันเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วล่ะ
It's yours to keep.
ให้พวกเธอ
In addition,
นะไม่ต้อง คืน
here is but a small token of appreciation for your huge generosity.
นอกจากนี้บุญคุณ ที่มีก็ยากที่จะทดแทน แต่ช่วยรับของขวัญตอบแทนเล็กๆน้อยๆนี่ไปก็ ดีนะไม่ก็ไม่เสียแรงเปล่า
My ore is sold and my treasured books are returned.
ขายอ ไปแล้ว ขายแร่ไปแล้วหนังสือสุด
<laughs> I can't believe it.
ที่รักก็กลับมาละ นี่มันช่าง เอ๊ะ ที่คั่นหนังสือแปลกประหลาดเจอของอะไร
What?
เอ๊ะ
What was that?
ทำไมเหรอ
Paimon saw something fall out.
ฉันว่าเหมือนจะมีอะไรร่วงลงมา
Oh,
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
nothing, nothing. That little rascal
อย่าบอกนะ เจ้าโจรนั่น
surely isn't.
เป็นใครวะบทแข่งพื้นผ้าจากฉากที่หนึ่งเสร็จสิ้นแล้ว เย่ ก็คือ quest ตอนนี้ quest แห่งตำนานใช่ไหม ก็สิ้นสุดนะสำหรับบทแห่งผืนผ้าใช่ไหมบทแห่งผืนผ้า 1.0 ผมดูแล้วรู้สึกว่านี่ไงบทแห่งผืนผ้าจบแล้ว มันมีถึงแค่นะบทที่หนึ่งฉากที่สองป่ะไอตัว quest เทพเจ้าเนี่ยอ่ะมันก็หมดแล้วนะ quest เทพเจ้าอ๋อยังไม่หมดนี่ไงลาก่อนเทพโบราณบทที่หนึ่งฉากที่สองโอเคต้องรอแรงผจญภัย29โอเคเห็นแพท 1.1 นี่มันต่อจากไอชายเนี่ยแหละไอ quest เทพเจ้าตรงนี้แหละโอเคทำ quest คำขอแล้วก็ quest โลกไม่ผ่านจริงด้วยมันต้องตำแหน่งของคุซัสอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่สีทองซึ่งอยู่ตรงกลางของหลิงชีพาสโอเคเดี๋ยวลองหาดูอีกที
Today's no good for going.
นั้นมีตรงนี้รอการค้นพบอยู่ราชวังลับแห่งโชฟอร์มูล่านะโชฟอร์มูล่าโอเคไปทางตะวันออกเฉียงใต้หน่อยนึง
That yesterday as well.
ไปกันโอ้ต้องปีนแล้วด้วยโอเคหาที่ปีนง่ายๆนะกรรมมันไปล้อลิงล้อไปทางไม่ต้องปีนก็ได้นะล้อไปทางใต้หน่อยนึงแล้วก็ไปทางตะวันออกโอเคไปทึกดาบเดี่ยวแห่งเขาหวงซานเล่มสองอยู่ตรงกลางเมืองสิงเคอร์วิลเลจนะตรงนี้ทางใต้หน่อยเริ่มไกลขึ้นมาอยู่ตรงเมืองใช่ไหมโอเคต้องเอา warp ตรงนี้แล้วกันนะทางตะวันออกของที่เราจะไปนะรอการ dungeon รอการค้นพบนั่น